ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้น พระไตรปิฎกสยามรัฐ เล่มที่สิบเก้า โอรัมภาคิยสูตรว่าด้วยโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ข้อที่ สามสี่เก้า สวัสถีนิทานภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อัน เป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉน คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปปรามาสกามฉันทะ พยาบาทภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้แล ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ โอรัมภาคิยสูตรที่เก้าจบ